อย่างไฮไลท์ของงานวันนี้ครับมีอะไรบ้าง
ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นการเปิดตัว product ที่เราเน้นว่าเราจะไปในทิศทางไหนทำให้ลูกค้ามั่นใจ แล้วก็ยิ่งได้น้องกลัฟมาด้วยเนี่ยยิ่งมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ
อย่างวันนี้ครับเหมือนเป็นเปิดหูฟังใช่ไหมครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าอะไรนะ
ตัวตัวหูฟังไฮไลท์ของวันนี้ครับ
ก็ของเรามีตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มีทั้งแบบสปอร์ตนะครับ แบบครอบหู หรือว่าจะเป็นแบบตัวคลิปที่มีดีไซน์ที่ แล้วแต่คนจะชอบเลย เราเลือกมาให้ครอบคลุมมาก
ครับผม
อย่างวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วยครับทำไมถึงเลือกน้องกลัฟ
แน่นอนครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ น้องกลัฟด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่ lively นะครับ แล้วก็ มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์ Baseus เนี่ย จึงเลือกน้องเข้ามาเพื่อให้ช่วยผลักดันแบรนด์ Baseus ของเราให้ แฟนคลับช่วยสนับสนุนด้วย
ยินดี
รับครับรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ดีใจดีใจมากขอบคุณที่พี่ Baseus มากๆครับผมที่ให้เกียรติผมได้มาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยด้วยสำหรับแบรนด์ Baseus นะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วเอาจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอย่างที่พี่เขาได้บอกว่าในช่วงนี้ผมอาจจะ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะแล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หูฟังบ่อยทางไลฟ์สไตล์หรือว่าเอ่อเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผมทางแบรนด์ Baseus ก็มี smart gadget ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเรามากๆพอสมควรเลยครับ
อย่าง gadget ที่เราใช้บ่อยมาก
ครับผมถ้าบ่อยแล้วถ้าบ่อยช่วงนี้ก็เอาเป็นตัวที่ผมห้อยเลยครับเป็น Bowie เอช วัน ไอ ตัวนี้ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้ผมค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงไงครับผมทั้งทำเพลงหรือว่าเอ่อมี fan meeting อะไรอย่างเงี้ยนำเพลงของคนอื่นมาร้องเราก็ต้องฟังเพลงขอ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 งเราหรือว่าของพี่ๆคนอื่นด้วยเราก็เลยต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับเพลงค่อนข้างเยอะ สำหรับตัว Bowie เอช วัน ไอ ตัวนี้เขาจะมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยมันเลยทำให้เราสามารถโฟกัสกับเพลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
แล้ววันนี้ครับแฟนๆมาให้การต้อนรับก็ต้อนรับมาก
ใช่ก็ดีใจพี่แฟนคลับผมน่ารักทุกๆครั้งอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะไปทำงานประเภทไหนพี่ๆเขาก็คือพร้อม support ทุกๆอย่างเลยครับผมน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
อย่างทางแบรนด์ครับมาจัดงานเอ่อในวันนี้ครับเอ่อมีความคาดหวังยังไงบ้าง
จริงๆความคาดหวังของเราต้องการให้ คนไทยนะครับ รู้จักแบรนด์ Baseus แล้วก็หลักๆเลยคืออ่านชื่อ Baseus ได้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็มีน้องกลัฟเข้ามาช่วยเป็นคนเป็นกระบอกเสียง
<laughs> อ่าครับ
ที่ใหญ่มากๆด้วยนะครับจะทำให้ทางแบรนด์เราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้แน่นอน
ผม ยินดี ยินดีครับ
นี่คือคาดหวังแค่นี้เลยแค่นี้เลยครับ
อย่างตัวงานครับจัดเมื่อไหร่อะไรยังไงเรามีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างครับ
เออในงานนะครับก็มันจะมีโปรโมชั่นคือซื้อสินค้าชิ้นแรกนะครับผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นขึ้นไปลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ทุกบูธทั้งงานลด ประมาณนี้เลยใช่แล้วก็ product ที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็น product ที่เราเพิ่ง present ไปกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง
สุดท้ายครับอยากให้ฝากแบรนด์หน่อยครับ
ก็ Baseus อ่านว่า Baseus นะครับผมแล้วก็ ถ้าคลิกอะไรไม่ออกนึกถึงหน้าน้องกลัฟไว้นะครับของเรา Baseus มีน้องกลัฟ
<laughs> ครับผม
X กัน โอเค
ครับผม
ครับผม
ครับก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์นะครับผมชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนมากๆเลยนะครับผมเนี่ยก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อย